โอเค โอเคครับ ทุกคนคลิปนี้ก็จะ ผมจะไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ตัดต่อนะ ก็แค่ All Star Tower Defense อัปเดตแค่นั้นแหละ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชม
ผมช่อง FINO One กันอีกแล้วนะฮะ เสียงผมอาจจะ <coughs> ไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งตื่น และ All Star ก็เพิ่งอัปเดตนะฮะ อัปเดตมาตอนตีสี่นะฮะ ผมก็ ก็เลยลุกขึ้นมาเล่นตอน เจ็ดโมงเช้าก่อนเรียนออนไลน์นะ โอเค ตอนนี้ตัวใหม่ก็คือผมได้ เจ้านี่มานะฮะ โกทิน ไม่ใช่ สามารถ อีโว ได้นะฮะ แต่ต้องใช้ สามสิบ ตัวนะฮะ นี่ สามสิบ ตัว แล้วก็โกฮัง สามสิบ ตัวนะฮะ จำชื่อไม่ได้นะฮะ ดูนานมาแล้วนะฮะ <coughs> ส่วนไอตัวผมสีชมพูตัวนี้ ไอตัวสีผมสีชมพูตัวนี้มันเป็นตัวจากเรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้ แต่ผมได้มันมาจากการที่ผมได้ ห้าพัน พอยต์ แล้วก็ชนะนะฮะ สีแดงชนะฮะ ใช่ โอเค มาดูกันว่ากล่องของเราสามารถเปิดได้ไหมนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะ สุคุนะสามารถ อืม อีโวไปถูกดาวได้แล้วนะ โอเค เราก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่กล่องห้าดาวเลยนะฮะ เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ เรียบร้อย แคปรูปไว้แล้ว อ่ะกล่องที่สองฮะ กล่องเลเวลสอง เออ น่าจะเป็นตัวจากนารูโตะที่มันพ่นลาวาได้นะ จำ จำไม่ค่อยได้นะ น่าจะใช่นะ ส่วนกล่องสุดท้ายนั้น ซาโบ ซาโบ เฮ้เพื่อน <laughs> แน่ใจนายคือซาโบอะ ลูกแก้วแชงคูดใช่ไหม เดี๋ยวผมขอไปดูกันนะ ลูกแก้วแชงคูด มันมาหรือยังวะ ขอดูหน่อยดิ มันจะมีลูกแก้วอันแดงๆอ่ะ นี่ไง ออก ลูกแก้วของใครวะ นี่มันของลูฟี่ อันเนี้ย แล้วอ่ะ โอเค ซาโบ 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 เออ ตีแอร์ nice เจ๋งสุดยอดไปเลยเพื่อน ลูฟี่ อันนี้เอาไป นี่ก็เอาไป แค่ ตัวพวกนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ เออ จากนั้นผมก็จะเอา ตัวฟาร์มเงินไป สาเหตุที่ผมไม่ใช้บูม่านะ เพราะว่ากูขี้เกียจอัพ นะ แล้วมันใช้หลายเงินด้วย มันเหมาะกับ Infinity Mode โอเค ผมก็จะมา รีวิวให้ทุกคนดูกันเลยนะฮะ ตัวใหม่มานั่นก็คือลอทาฟากาดีวอเตอร์ลอ ขนลุกหนาวด้วย โอเค เราจะลองใน มี ซาโบใช่ไหมโอเค <laughs> อาราบัสตาเลย Nice ผมว่ามันต้องแพงแน่ๆเลย หนาว ตอนเช้าไม่โคตรหนาวเลย อาราบัสตา โอเคทุกคน เปิดเสียงนิดหน่อยนะ โอเคทุกคนผมจะเปิดเสียงนิดหน่อยนะ <coughs> โอเค ตัวแรกที่ผมจะวางเจ้านี่เลยนะฮะ ผมไม่รู้เป็น แอล โอ อี หรือเป็นยังไงนะฮะ ผมก็จะวางเป็น ครอบนี้เลยละกัน ปึ๊บ เฟิร์ส อ๋อ <laughs> เพื่อน ยังตีเฟิร์สเลย เอาจริงดิ ว้าว ไอตัวนี้ what วงกว้างจังวะ อ่ะ ซาบุ วงแค่เนี้ย วงแค่เนี้ย ซาบุ แค่เนี้ย ซาบุ นี่ โอ้โห จริงตัวนี้เลย เลี้ยวใหญ่ ไอเวยนี่ วงแค่เนี้ย what the fuck โอเค ส่วนตัวนี้ก็ อืม ใช้ได้ นะ ขอดูเอฟเฟกต์หน่อยดิ อ๋อลืมไป วางไว้ด้านหลัง กันตัววิ่งนะ ที่อับลัส อ่ะ อับลัส เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรวะ อ่า อาราบัสตา เออ มัน มีตัววิ่งเร็วนะ เออ ก็ต้องใช้กันหน่อย ขอตัดคลิปไปตอนที่ผม อืม อัปเกรด อัปเกรดตัวนี้สักนิดสักหน่อยแล้วกัน รีวิวตัวนี้ไปในตัวด้วยละกัน โอเค ส่วน ซาโบะนี่ไม่รู้จะโหดหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นว่ามันแบบ วงเล็กนิดเดียวเหมือน S เลย แต่ S วงเล็กกว่านี้อีกอะ S มาตักคีอะวงเล็กกว่านี้อีก เออ ไม่เข้าใจจริงเลย วันพระวันเจ้าไม่ใช่ เข้าใจว่าทำไมวงมันเล็กขนาดนั้นนะ เพิ่มหนึ่งเรน โอ้ ตัวสามดาวนี่นะ <laughs> ตัวสามดาว nice ก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ ใหญ่พอๆกับอัปเดตที่แล้วเลยนะ ไอ้กล่องที่ผมฟาร์มมา ผมฟาร์มตอนตีสองวันจันทร์สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ผมนั่งฟาร์มแบบ อือหือ ใจจดใจจ่อเลยก่อน ก่อนจะถึงวันจันทร์น่ะ พอถึงวันจันทร์ตอนตีสองอ่ะ เกมแม่งไม่อัปเดต What the fuck แล้ว พอ แล้ว คือเกมมันอัปเดตวันนี้ ใช่ฮะ อัปเดตวันนี้เพื่อน ทุกคน อัปเดตวันนี้ Nice และที่กูฟาร์มไปตอนตีสองอะ ตีสองวันจันทร์น่ะ หืม คืออะไร เอียงวะ โอเค เลิกบ่นเถอะ โอเค powerful มาละ โอเค ขออัพเป็นขั้นสุดท้ายเลยแล้วกัน ไม่ ผมว่าไม่ไหวแล้วว่ะ ต้องวาง ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยังไง เป็นยังงักงัก <laughs> เออ งั้นเราลองวางไอเด็กเปรตนี่ก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ ซิง ซิง อะไรวะ ฮะ ท่าฟัน ท่าฟันแม่ง อะไรวะเนี่ย หืม อะไร อะไรวะเนี่ย เหมือนเอา พูดไม่ออก หนาว เชี่ยเชี่ยเลย ไอ้เปรตเอ้ย เอ้ย ฮะ โอเค ผมรู้แล้วมันเอา skill มาจากตัวอะไรนะฮะ มันเอา skill มาจาก ไอ้นั่นน่ะ อะไรวะ ไอ้ กันไอ้ที่ใช้กรรไกรอ่ะ เคยดู ดูอนิเมะมันมาอยู่แต่จำชื่อไม่ได้อะไรวะ ชื่อ อะไรไม่รู้อ่ะ ดูแต่จำไม่ได้ คือมันที่ใช้กรรไกรอ่ะ ตอนแรกมันจะฟันเหมือนแบบนี้แหละ แล้วมันก็อัพไปมันจะตีเป็น แอล โอ อี แบบเนี้ย ใช่ ตัวนี้มีกี่ขั้น หกขั้น โอเค damage หนึ่งพัน อืม ไม่เลวนี่ โอเค เราจะลอง ไอหัวชมพู่นี่ นะทุกคน วางไปนะทุกคน แอล อี ว้าว โอเคทุกคน เมื่อกี้มีเสียงเคาะเคาะประตูนิดหน่อยนะ ลมพัดนะฮะ โอเค วางตัวนี้เป็น แอล อี นะฮะ ใช่ฮะ อัพไป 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 แค่เนี้ย สามขั้น อะ อะไร อะไรวะเนี่ย โอเค ยังไงตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีนะ แค่ห้าพันพอยเอง แล้วเราต้องชนะนะ โอเค ไอลาวาเมียนนะ ฟับ นี่ไงบอกแล้ว ลาวาจริงๆ จริงๆเลย อ่ะ อัพไป อัพไป โอ้ โอ้ อะไร โอ้ ตีช้า ว้าว เอาซาโบมาช่วยอะ ชุบ อ่ะ ซาโบกูตีกี่วิ สี่วิ ได้ ได้เลย โอ้โห น่าจะติดไฟนะ อืม โอเค เอาจริงดิ skill ก็สวยนะ โอเค อัพไป นี่นี่นี่ เพิ่มอีกสี่วิ ว้าว อ่า shit โอ้ no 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 nope โอเค แอล โอ อี ก็ยังชั่ว เด็กเปรต ดูเหมือนมันจะติด อืมอะ ไม่รู้ฮะ วงจะใหญ่ขึ้นหรืออะไรมันจะตีติดเลือดนี่ ไม่รู้อะฮะ แต่ซาโบนี่มันอัพแพงนะ ขอฟาร์มเงินก่อน ไม่ต้องฟาร์มก็ได้ขี้เกียจฟาร์ม ไอพวกตัวจาก กล่องนี่มันกาก นูบ แม่งเอ้ย กูมานั่งฟาร์มทำไมวะเนี่ย โอ้ย อือหือ skill ก็สวยเกิน อลังการเกิน เอสมัตคีไม่ใช่ อันนี้ซาโบก ซาโบก ทำไมต้องมี <laughs> โอเค มันจะเป็น แอล โอ อี หรือเปล่า ทำไมตีแปดวิล่ะ ฮึม งง ตอนแรกก็นึกว่าจะมีลูกแก้วแชงคูดอยู่ในกล่องโอ้ เออ น่าจะเป็นลูกแก้วเอเลสอะไรสักอย่างออฟเนี่ยที่อยู่ในนั้นนะ นะครับทุกคน เอ่อผมนะผมว่าเริ่มไม่ไหวไหวเว้ยเลย มาเยอะเกิน อือหือขนลุก หนาวด้วย ปากสั่นนะ <laughs> โอเคเพิ่มเลนอีก สิบแล้วก็เพิ่ม เวลาอีกสี่ เอาเวลาไปทำอะไรวะ เลนสี่เลยวิสี่เลยนะ เอาเอาจริงดิ วิสี่เลยอ่ะ โอเคอัพไป แอล อี กูว่าแล้วคุ้มคุ้มไหม คุ้มไหม ว้าว ก็พา damage ประมาณนี้ตีน่าจะติดไฟ เพราะ S มันก็กินผลไฟแล้วมันก็ติดไฟปะไอเนี่ยซาโบก็กินผลไฟมันก็ติดไฟปะ ใช่ฮะน่าจะติดนะ โอเค โอเค แป๊บหนึ่งนะ ผมขอวางเจ้านี่ก่อนนะฮะยิงธนู แอล โอ อี ขนาดนั้นเลย อัพไปอัพไปอัพไป ไหนขอดู แอล โอ อี ของเองดิ ยิงธนูปั๊บ มัน แอล โอ อี ได้ไงวะ มันควรที่จะเป็นแบบ แอล โอ อี เส้นตรงทางตรงไปแบบเนี้ย What the fuck อ่ะใช่นี่เลยแล้วกัน อ่ะ ลาวาติดไฟนี่ไงติดไฟไอ้นี่ลาวาก็ติดไฟนี่ก็ติดไฟไอ้เนี่ยยิงยิงหัวใจปั๊บไม่ยิงธนูอะไรวะ ขอดูหน่อยดิ ยิงหัวธนูอะไร โอเคมันเปลี่ยนท่ามันเปลี่ยนท่า เมื่อกี้ผมเห็นมันยิงอยู่ยิงธนู <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอาเจ้าตัวนี้ให้กลายเป็น ร่างอะไรไม่รู้จำไม่ได้ จากเรื่องดราก้อนบอลเพราะว่ากูยังไม่เห็น โอเค น่าจะเป็นร่างฟิวชั่นของไอ้นี่กับโกเทนโกฮัง โกเทน เออโกเทนโกฮังนั่นมันมีห้าดาวแล้ว โอเค ก็ รีวิวหนึ่ง สอง สามสี่แล้วก็ลืมอีกตัว ไอตัวที่ เลย อัพอัพโอเค อ่ะบอสมาแล้วผมก็ลบ ลบ ลบ ลบไป ไอ้เจ้าตัวนี้มัน แอล โอ อี ยังไงวะนะ ครับ นบ ติดไฟไปดิ ติดไฟไปดิ ขอดูหน่อย ไม่มีอะไรเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ซาโบ จัดการดิ จัดการ โอเค เอ้ย อัปเดตนี้ก็นานนะ อืม โอเค ก็ขอจบคลิปนี้เป็นเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขึ้นโค้ดไว้ตอนจบคลิปนะครับ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็มารับชมช่อง FINO One กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่หา แบบยากมากๆเลยนะฮะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ก็คือเห็นคนที่ไลฟ์สดเขาสุ่มไปตั้งใช้ห้าดาวตั้งหลายตัวสุ่มไปนะ ไม่เห็นได้เลย ผมสุ่มไปแค่ห้าตัวเอง <laughs> ห้าดาวห้าตัวใช่ฮะ โอเค ผมจะมาสอนสุ่มนะฮะ อืม อย่างแรกคุณต้องเข้ามาในตามนั้นนะ แล้วคุณต้องสังเวย เอ่อ ห้าดาวหรือไม่ก็สี่ดาวที่ดีๆนะฮะ สังเวยสักตัวหนึ่งนะฮะ อย่างเช่น ผมแบบ มีมันใช้กับตัวผสมไม่ได้นะฮะ สมมุติผมแบบ อื้อหือ ใช้สีดาวแบบ เออ คาคาชิ คาคาชิคงไม่สำคัญแล้วแหละ เนี่ย นี่ไง คาคาชิ ตัวสีดาวสีดาวก็เอามาทำได้นะ ตัวห้าดาวก็ได้ แต่ ตัวห้าดาวจะมีโอกาสได้ตัวนี้มากกว่านะฮะ แต่ผมอะใช้ไอ้ตัวเนี้ยสุ่มห้าดาวห้าตัว ใช้ห้าดาวห้าตัวเลยนะฮะ ผมจะสุ่มให้ได้มีฮอกล่างทองนะฮะ กูต้องการมีฮอก มีฮอก ฟูโก้ Damn it God damn กูเกลียดมึงเพื่อน กูเกลียดมึง มารีวิวกันด้วยน้ำตา กูไม่ได้มีฮอกล่างทองเลย เสียดาวไปบีๆเลยสามตัว เมื่อไหร่จะเข้าไปโอเคได้แล้ว มันกว่าจะเข้าอีกเกลียดได้ โอเคขอตัดไปลองเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคมากันแล้วนะครับ ตัวแรกที่เราจะรีวิว ของวันนี้นั่นก็คือ อะไรไม่รู้ ขอดูกรอนหน่อยดิ ว้าว กรอนน่าจะ skill สวยขึ้นปะ ขอวางกรอนตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนไอ้นี่ก็เป็น แอล อี อะ ใหญ่กว่าด้วย โอเค ผมยังไม่รู้ว่าอัพจากกี่ขั้นนะไอตัวนี้แปดวิเอาขายไม่ได้จะอ่ะเหี้ยละเออ นบ ก็ได้ วางไม่ได้อุ้ยโอ้ my god ขอดู skill หน่อยดิ โอ้ฟุบแทร็กฟุบแทร็กฟุบแทร็ก เวน เปรตอะไรไฟลุก เอ้า นี่ไงเมือง All Star Tower Defense กำลังจะแตกสลาย ดู ก้อนหิน นี่โอ้โห ไม่นะ All Star Tower Defense เกิดอะไรขึ้น ใครทำโลกใบนี้กลายเป็นแบบนี้ <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ อีวงอีเวนต์ อีเวนต์นี่ก็เป็นการสุ่มบลาบลาบลาสินะ ขออัพเลยแล้วกัน อ่า อัพยังไม่ได้ รออีกตัวหนึ่ง โอเค ขอดูสิ โอ้ shit แอม fuck you ใช้เงิน โอ้โห หลายขั้นอะ หลายขั้นเลย โอ้ย เวน เวนได้ ทีก็ช้า ทำอะไรก็ช้า ช้าไปหมด เว้น ไม่ <gasps> damage ก็เบา แต่มันก็ก๊อปปี้ร่างได้นะ มันก็ดีอยู่ ก็ดีนะ ก็ดีนะทุกคนนะ มันก๊อปปี้ได้นะ ก๊อปปี้แบบตัวแบบพวกเลือดเยอะๆ อย่างเช่นเลือดสักล้านหนึ่งอะ มันก็ก๊อปปี้ได้นะ เลือดสักล้านหนึ่งอะ เออ ก๊อปปี้วิ่งมาจากฐานแล้วแบบเนี้ย ปั๊บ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 ปุ๊บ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  แล้วก็ไปชน ปั๊บ ตายฮะ เยียบ แบตกูก็จะหมดเลยเปลี่ยนได้ กูก็ต้องรีวงรีวิวอีก อืม ผมว่าน่าจะ ใช้ infinity โอ้ย อืม บังให้มิดเลยนะ ผมก็จะเอาเจ้าตัวนี้ไปรีวิว ใน Infinite แล้วกัน โอ้แม่ง แลกขนาดแบบ อื้อหือ ขอดู skill ของไอ้เจ้าตัวนี้หน่อยดิ แค่เปลี่ยนสีดาบ โอ้เปลี่ยนเป็น แอล โอ อี โอเค เราก็รู้ความสามารถของมันแล้วนะ ส่วนกรนี่ผมยังไม่เคยใช้สี่ดาวนะ เคยใช้แต่ห้าดาว กันไกลหรือเปล่า กันไกลหรือค้อน ค้อน น่าจะค้อน อัพไป นี่ไงกันไกล กันไกล โอเค ประมาณนี้ ส่วนเจ้านี่ก็เป็นคนที่ คนที่ใช้คาถาไม้นะนะ จากเรื่อง นารูโตะ อัพไป โอ้โห โอ้ อัพไปโคตรถูกเลย ว้าว ขออัพต่อเลยแล้วกัน โคตรถูกอ่ะ โอ้โห เหมือนจะพุ่ง ปล่อยเป็นไม้พุ่งลงไปนะนะ ขอดูใหม่ดิเพื่อน โอเค ส่วนฮอกเจ้าตัวกากๆตัวนี้นะนะ ตัวที่หาไม่ได้แล้ว แต่มันหาได้เป็นแบบเป็น skin นะนะ skin โอ้โห แม่งโคตรกากเลยเว้ย มีตัวดีๆแค่สองตัวเนี่ย ตัวนี้ กับนี่ damage สองพัน ใช้ได้ ส่วนไอ้เวนี่โคตรกาก เป็นห้าดาวที่กากที่สุดแหละ เซสึใช้ได้นะ ฮะ อู้ ดูเหมือนว่ามันจะ buff damage นะทุกคน buff damage damage แรงขึ้น แรงขึ้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ปกติมันแรงขนาดนี้ไหมเนี่ย จำไม่ได้ <laughs> โอเคขออัพไปเลยแล้วกันเจ้าตัวเปรตนี่ โอ้โห Jesus ดูเหมือนว่าอัพหลายขั้นนะ อ้าว ได้ยินเสียงเฉือนเนื้อเลย น่าจะเจ็บน่าดู
<laughs> อัพไป อีสับหืมแปดวิพอดีเลยปรับ อืม nice ปรับ โอ้โหเสียง สับแม่งยัง จัดจังเลย ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับ Infinity Mode นะนะ เพราะแม่งใช้เงินเยอะมาก เงินแบบเยอะมาก ต้องฟาร์มเงินอะ ฟาร์มเงินแบบต้องฟาร์ม ฟาร์มแบบต้องมี บูมาแล้วก็ต้องมีแบบ บูมาสักตัวหนึ่งอะห้าดาวอะเออ แม่งแพง แพงมาก แล้วแบตกูก็จะหมดแล้ว เว้ยได้ อย่างน้อยผมต้องรีวิวเจ้าตัวนี้ให้เสร็จก่อน แล้วผมก็จะออกเกมไปชาร์จแบต ก่อนที่แบตผมจะหมด อือหือ ก็นี่ปาดทีเดียวปาดหายไปหมดเลยนะ อัพไป damage ก็ขึ้นไป โอ้โห ระยะไม่เพิ่ม ระยะไม่เพิ่ม damage เพิ่มอย่างเดียว ผมว่ามันต้อง summon ได้จริงๆแล้วแหละเจ้าตัวเนี้ย จำไม่ได้มันมาจากอนิเมะเรื่องอะไรวะแป๊บนึง คิดก่อน จำไม่ได้เพราะไม่เคยดูนะฮะ <laughs> จำไม่ได้ไม่เคยดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระถาไม้ กระถาไม้ โอเค ไอตัวคนที่ใช้กระถาไม้นะ มันก็ไอ้นั่น ระยะเท่าเดิม เพราะฉะนั้นผมแค่สองขั้นพอ เจ้าเวนี่ อัพแพงมาก แปดล้าน ปรับเป็นล้านสิ อือหือเสียงแม่งดังแบบฟุ้ง ฟุ้ง ฟุ้ง ทำไมต้องฟุ้ง โอเค อัพไปเลย นี่น่าจะเป็นกั้นสุดท้ายแล้วนะนะ แล้วก็สามารถแยกร่างได้ เอ้ยไม่ใช่ สร้างร่างโคลนได้ อัพขั้นสุดท้าย อ๋อลืมไป ลบไม่ได้ ขายไม่ได้ เอ้ย โอเค อัพไปเลย มี skill นะฮะ skill อะไรวะเนี่ย อ๋อจำได้แล้ว ไอตัวนี้น่าจะมาจาก Hunter x Hunter นะ น่าจะใช่ หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ ลองกดไปดูเลย ปุ๊บ นี่ spawn มาอ่าเซตาเตโน มามิโน มามิโน เอเอซิโอไซ อะไรวะเนี่ย เรียกเรียกเรียกออกมาโคตรเท่เลย ดูเหมือนว่าจะมีสัญลักษณ์อะไรไปสักอย่างติดอยู่ด้านหลังฮะ อ๋อไม่ใช่ มันจะเป็นสัญลักษณ์บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นลูกน้องของเราที่เราปล่อยออกมาสู้แล้วโอเคโอเคโอเค skill ก็นานชิบหาย เฮ้ย เจ๋ง ขอ รีบรีบจบ map รีบจบเลย โอ้ ว้าว อะไรวะเนี่ย ถึงมึงจะเร็วแต่มึงก็เอลเอียบแอบเพเกินไป รับไม่ได้ ข้ารับไม่ได้ ฮอก ฮอก ทำไมฮอก กากขนาดนี้ <laughs> คอนไปเลย คอน จบ แบตกูจะหมดแล้ว ตกลงไอ้ตัวนี้ damage สักประมาณ สี่พัน นะ แม่งเป็น แอล โอ อี แบบนี้เลยแต่หน้าขานไม่ได้เลย เรียบร้อย โอเค รีวิวก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วแบตกูก็จะหมดแล้วทุกคน จบเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี